ผ่าเกมเจ้าสัวธนินทร์ ฮุบเทสโก้โลตัส ยึดขุมพลังเครือข่ายค้าปลีก กิจการเทสโก้โลตัสในพอร์ตค้าปลีกของเครือ CP ทำให้ market cap ใหญ่อยู่แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีก ต่อจิ๊กซอว์ให้เครือ CP มีกิจการค้าปลีก ให้บริการควบคุมความต้องการของผู้บริโภคที่เป็นฐานใหญ่ของประเทศ ด้วยโมเดลธุรกิจหลากหลายแตกต่างครบวงจร อาณาจักรค้าปลีกค้าส่งของเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ของเจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์ ที่ครอบครองตลาดขนาดใหญ่ โดยเฉพาะใน food sector เน้นการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของทุกๆคน ตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นกว่า 11,700 สาขา ในฐานะร้านอิ่มสะดวก และบริการแทบทุกประเภท รองรับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนทุกเพศทุกวัย ทุกระดับชั้น ศูนย์ค้าส่งแมคโคร 137 สาขาทั่วประเทศ ทำหน้าที่กระจายสินค้าให้กับลูกค้าหลัก โซฮวย และบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหาร ภัตตาคาร ร้านเบเกอรี่ กาแฟ และเทสโก้โลตัส แหล่งรวมสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน ที่มีสาขากว่า 2,100 แห่งทั่วประเทศ รวมร้านค้าปลีก ออฟไลน์ ขุมพลังแห่งเครือข่ายค้าปลีก ค้าส่งกว่า 14,000 แห่งทั่วประเทศ ของเครือข่าย CP คือแต้มต่อที่จะสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน รอบเหนือคู่แข่ง นักวิเคราะห์ในธุรกิจค้าปลีกกล่าวว่า การขับเคลื่อนธุรกิจค้าปลีกค้าส่งที่มีกลยุทธ์ราคาเป็นธงนำ โดยเฉพาะแมคโครและเทสโก้โลตัสจำเป็นต้องบริหารจัดการต้นทุนราคาให้อยู่ในระดับต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ ยิ่งรวมขุมพลังจากเซเว่นอีเลฟเว่นอีกกว่า 11,700 สาขาทั่วประเทศ แน่นอนว่า พอร์ตธุรกิจขนาดใหญ่ นั่นคือ volume การซื้อขนาดใหญ่ ตามมาด้วยอำนาจการต่อรอง ที่เปี่ยมศักยภาพ เพื่อให้ได้ต้นทุนราคาต่ำที่สุด เป็นไปตามหลักการค้าขายสากลทั่วโลก ซื้อมากย่อมได้ราคาที่ดีกว่า นำสู่ประสิทธิภาพ การแข่งขันที่ดีกว่า พอร์ตค้าปลีกค้าส่งทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งเทสโก้โลตัสและแมคโคร ยังทำหน้าที่รองรับ ของเครือ CP จากการผลิตต้นน้ำ การแปรรูป กลางน้ำสู่ปลายน้ำ ช่องทางสำคัญในการกระจายสินค้า และบริการสู่มือผู้บริโภค ลำดับสุดท้าย ซึ่งยังมีความได้เปรียบจากรูปแบบการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ที่ทุกคนต้องกินต้องใช้ เข้าถึงชนชั้นกลาง ตลาดขนาดใหญ่ของประเทศ มีฐานประชากร 40-50 ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มกำลังซื้อหลักของทุกๆสินค้าและบริการ เป็นกลุ่มที่มีอำนาจซื้อและเติบโตอย่างรวดเร็ว ยิ่งในห้วงเศรษฐกิจสะพัดจะเป็นกำลังขับเคลื่อนธุรกิจ กำลังซื้อและเศรษฐกิจ ดังนั้น หากธุรกิจเกาะเกี่ยวกับลูกค้า เป้าหมายหลักกลุ่มนี้แล้ว คือเส้นทางการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน พลังแห่งเครือข่ายจากออฟไลน์ยังเป็นฐานในการต่อยอด โดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิตัล ที่จะถูกนำมาเป็นเครื่องมือสร้างความสะดวกให้กับลูกค้า ผ่านการ connect ระหว่างหน้าร้านและออนไลน์มากขึ้น นับจากนี้คือ อีกความได้เปรียบของการมีจุดขายกระจายทั่วประเทศ และเข้าถึงลูกค้า เห็นชัดเจนมากจากเซเว่นอีเลฟเว่นในวันนี้ที่ไม่ได้เป็นเพียงร้านสะดวกซื้อ แต่รวมทุกๆบริการ ตั้งแต่อาหารพร้อมทาน พร้อมปรุง ที่มีขาย ปลาทูนึ่งแม่กลอง คาเฟ่ ธุรกรรมทางการเงิน ส่งพัสดุ ขายตั๋ว ชำระบิล แม้กระทั่งซักอบรีด ตามคอนเซปต์ One Stop หรือ All Service ที่กำลังถูกสร้างชื่อ การจดจำแบรนด์ Big Step ของ 7-Eleven วางแผนขยายสาขาด้วยอัตราเฉลี่ย 700 แห่งต่อปี และ มุ่งสู่ 13,000 สาขา ภายในปี 2564 เป็นผู้นำ ตลาดแบบทิ้งห่างคู่แข่ง ใครจะเข้ามาแข่งก็ยากและเหนื่อย เพราะขยายปีก ยึดทำเลควบคุมพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว ไม่ต่างจากเทสโก้โลตัส ด้วยรูปแบบร้านขนาดใหญ่ หรือไฮเปอร์มาร์เก็ต หากเทียบการขยายของคู่แข่ง มีข้อจำกัด ทั้งที่ดิน ทำเลศักยภาพ และกฎหมายผังเมือง ทำให้มีการเปิดสาขาใหม่ ไม่ง่ายและคล่องตัวมากขึ้น โดยคู่แข่งทางตรงวันนี้อย่าง Big C Super Center ภายใต้กลุ่ม TCC ของเจ้าสัวเจริญ สิริวัฒนภักดี ที่ต้องการเทสโก้โลตัสมาต่อยอดเพิ่มขนาด ให้อาณาจักรธุรกิจ ค้าปลีก แข็งแกร่งนั้น เมื่อพลาดดีลเป็นโจทย์ใหญ่ ต่อไปว่าจะเร่งสปีด บิ๊กซี ที่มีอยู่ในเมืองเพียง 1,231 สาขา ให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไร ไม่ให้เสียเปรียบเทสโก้โลตัสในอุ้งมือของเจ้าสัวธนินทร์ สำหรับเครือข่ายบิ๊กซีในเมืองไทย ปัจจุบันประกอบด้วย รูปแบบไฮเปอร์มาร์เก็ตจำนวน 150 สาขา รูปแบบมาร์เก็ตจำนวน 63 สาขา รูปแบบมินิบิ๊กซีจำนวน 1,018 สาขา เทสโก้โลตัสอยู่ในพอร์ตเดียวกับแมคโคร ธุรกิจศูนย์ค้าส่งแบบชำระเงินสดและบริการตัวเองของเครือ CP วอลุ่มจัดซื้อคืออำนาจการต่อรองชั้นดี ภายใต้สมรภูมิการแข่งขัน ด้านราคา ที่ยังคงเป็นกลยุทธ์หลักของธุรกิจประเภทนี้ กล่าวสำหรับแมคโครนับเป็นการปฏิวัติระบบซัพพลายเชนค้าปลีก ค้าส่งไทย ด้วยรูปแบบธุรกิจ ค้าส่งสมัยใหม่ ทำหน้าที่เสมือนศูนย์กลาง สั่งและซื้อสินค้าโดยตรงจากผู้ผลิตมาจำหน่ายให้ ผู้ประกอบการหรือบรรดาร้านค้าปลีกรายย่อย ร้านอาหาร ภัตตาคาร ซึ่งเป็นลูกค้าเป้าหมายหลัก ได้เข้ามาเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ด้วยตนเอง แน่นอนว่าด้วยปริมาณการสั่งซื้อสินค้าจำนวนมากของแมคโครทำให้ได้ราคาต่ำกว่าโครงสร้างตลาดแบบเดิมๆ ที่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ยี่ปัว ซาปัว กว่าจะถึงมือผู้ค้ารายย่อย แบกต้นทุนไม่น้อย แมคโครมีลูกค้ามากมายมหาศาล ตั้งแต่ร้านโชห่วย เบเกอดิน หาบเร่ แผงลอย ร้านอาหาร ภัตตาคาร โรงแรมหรู ประการสำคัญ ไม่มีคู่แข่งทางตรง ทั้งในไทยและอาเซียน แม้ว่าค่ายคู่แข่ง TCC Group จะพัฒนาโปรเจกต์ MM Mega Market ที่ใกล้เคียง แต่ไม่ตรงเสียทีเดียว โดย MM Mega Market เป็นร้านค้าปลีกและค้าส่ง ภายใต้แนวคิด ผสมผสานระหว่าง ค้าส่ง Cash and Carry Retail and More ปัจจุบันยังมีสาขาน้อยมาก แนวตะเข็บชายแดน ทางด้านกลุ่มเซ็นทรัลที่เข้าชิงกิจการเทสโก้โลตัสในครั้งนี้ด้วยนั้น แน่นอนว่า วัตถุประสงค์ไม่ต่างกัน ซื้อเพื่อโต และเพิ่ม volume สร้างอำนาจการต่อรองจากความใหญ่ ต่อยอดอาณาจักรค้าปลีกใน food sector ที่เซ็นทรัลยังครอบครองตลาดเป็นสัดส่วนน้อย หากเทียบเครือ CP สมรภูมิแข่งขันของธุรกิจค้าปลีกในมือสามเจ้าสัวยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยยุค ไซเบอร์เทรดในอนาคต ยังต้องติดตามกันอีกยาวๆ พลังแห่งเครือข่ายและเทคโนโลยีล้ำสมัย จะผนวกกันช่วงชิงลูกค้ากันอย่างไร